你好สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำยาเสีย炒豆腐นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรกเราจะมาหั่นเลือดและเต้าหู้กันนะครับ หลังจากนั้นนำน้ำมัน1ถ้วย ใส่เกลือลงไปคนให้เกลือละลาย จากนั้นนำเลือดลงไปแช่ทิ้งไว้4นาทีนะครับ จากนั้นเราจะนำเต้าหู้มาใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำเปล่า จากนั้นแช่ทิ้งไว้4นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาหั่นต้มกุ้ยช่ายแล้วก็กระเทียมที่เตรียมไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงน้ำซอสกันครับ เริ่มจากใส่ซอสพริกลงไป ตามด้วยเกลือผงปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอสหอยแล้วก็น้ำเปล่าครับ จากนั้นคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะนำเลือดมาลวกกันครับ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือด เสร็จแล้วใส่เหล้าจีนลงไป จากนั้นนำเลือดลงไปลวกได้เลยครับ ลวกสักพักแล้วตักขึ้นได้เลยครับ จากนั้นเราจะมาเทน้ำซีอิ๊วที่แช่น้ำเต้าหู้ทิ้งนะครับ หลังจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอให้เดือด เสร็จแล้วใส่กระเทียมพริกลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่เลือดและเต้าหู้ลงไปผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ซอสที่เราปรุงไว้ลงไป แล้วผัดต่ออีกสักพักครับ จากนั้นใส่แป้งมันลงไปผัดให้น้ำเริ่มเหนียวนิดหน่อย จากนั้นใส่ต้มกุ้ยช่ายลงไป ผัดต่อสักพักครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เมนูย่าเสีย炒豆腐ครับ